สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านกระปอมครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเลี้ยงเบียร์ดราก้อนเบื้องต้นกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอพูดถึงสถานที่เลี้ยงของเบียร์ดราก้อนก่อนนะครับสำหรับลูกเบียร์ดราก้อนนะครับผมจะใช้เป็นตู้ขนาด ยี่สิบหก นิ้วครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดไม่สะดวกใช้เป็นตู้กระจก สามารถใช้เป็นกล่องพลาสติกแทนได้ครับ โดยขนาดที่ผมแนะนำจะตั้งแต่ ห้าสิบ ลิตรขึ้นไปนะครับสำหรับน้องเบียร์ที่ผมจะมาจัดตู้ให้ในวันนี้จะเป็นน้องเบียร์สี half dark นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจเบียร์ดราก้อนนะครับสามารถทักมาพูดคุยสอบถามได้ที่เพจบ้านกระปอมเลยนะครับต่อมาจะเป็นการจัดวางกรงและก็วัสดุรองพื้นนะครับสำหรับวัสดุรองพื้นนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ซังข้าวโพด เปลือกไม้ ทราย ทรายเต้าหู้แมว หรือกระดาษทิชชู่ได้ตามแต่สะดวกเลยนะครับ แต่ในคลิปวิดีโอผมจะขอเลือกใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ เนื่องจากมีความสะดวกในการทำความสะอาดและไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคครับ สำหรับการจัดวางกรงนะครับ เพื่อนๆสามารถจัดวางกรงได้ตามความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีจุดให้เขาอาบแดดแล้วก็ให้เขาหลบแดดนะครับสำหรับตู้นี้ผมจะวางหินไว้ในฝั่งที่วางไฟร้อนนะครับและวางโมเดลกะโหลกทีเล็กไว้ในฝั่งที่ให้เขาหลบแดดนะครับและจะวางถ้วยผักไว้ในฝั่งเย็นนะครับเนื่องจากจะทำให้ผักดูสดนานขึ้นครับต่อมาจะเป็นเรื่องของอาหารหลักและอาหารเสริมของน้องๆนะครับสำหรับอาหารของลูกเบียร์นะครับน้องเบียร์จะทานแมลงอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทานผักอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยอาหารแมลงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมลงเหยื่อที่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะให้เป็นสดิ้งจิ้งหรีดหนอนนกหนอนยักษ์แมลงสาบดูเบียแมลงสาบ red runner เป็นต้นนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกให้เป็นเหยื่อเป็นนะครับก็ปัจจุบันก็จะมีทางเลือกเป็นแมลงอบแห้งแล้วก็อาหารเม็ดของแบรนด์ต่างๆสำหรับเบียร์ดราก้อนนะครับแต่ความยากง่ายในการฝึกน้องเบียร์ให้กินอาหารสำเร็จรูปก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับนิสัยส่วนตัวของตัวน้องเบียร์นะครับต่อมาจะเป็นเรื่องของผักนะครับโดยผักหลักๆที่ผมจะให้น้องเบียร์ก็จะเป็นผักบุ้งผักกวางตุ้งแล้วก็ผักสลัดนะครับในส่วนของอาหารเสริมนะครับอาหารเสริมที่ผมใช้หลักๆจะมีอยู่สองตัวนะครับหนึ่งคือวิตามินรวมนะครับแล้วก็สองก็คือจะเป็นแคลเซียมนะครับโดยปกติผมจะให้อาหารเสริมอยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์นะครับต่อมาเราจะมาเตรียมอาหารให้น้องเบียร์กันนะครับสำหรับน้องเบียร์วัยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสามเดือนนะครับผมจะให้อาหารน้องทุกวันแล้วก็ให้วันละประมาณ สองถึงสาม มื้อนะครับแต่ก็จะมีข้อควรระวังนะครับถ้าหากวันนั้นเป็นวันที่อากาศค่อนข้างเย็นนะครับก็ไม่ควรจะให้อาหารเขามากจนเกินไปนะครับเพราะเบียร์ไม่สามารถย่อยอาหารได้เองนะครับต้องอาศัยความร้อนจากภายนอกร่างกายนะครับถ้าเกิดว่าให้เขาทานมากเกินเนี่ยเขาอาจจะเสี่ยงท้องอืดและอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับเนื่องจากที่ฟาร์มได้เพาะแมลงเหยื่อเองนะครับทำให้โดยหลักๆแล้วแมลงเหยื่อที่ให้น้องเบียร์เนี่ยก็จะเป็นสดิ้งนะครับโดยผมจะให้สดิ้งอยู่ประมาณอาทิตย์ละ สี่ถึงห้า วันนะครับแล้วก็เสริมด้วยแมลงชนิดอื่นๆอีก สองถึงสาม วันครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะแบ่งสดิ้งออกมาบางส่วนนะครับแล้วก็เทลงในถ้วยผสมอาหารเสริมก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเติมวิตามินรวมลงไปนะครับแล้วก็ ตามด้วยแคลเซียมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมน้องเบียด รู้แล้วว่าได้เวลาอาหารนะครับ ก็จะมารออยู่ข้างหน้าตู้เลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเติมวิตามินรวมแล้วก็แคลเซียมลงไปเรียบร้อยนะครับ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นก็เทให้น้องเบียดทานได้เลยนะครับ สำหรับผักในวันนี้ผมจะให้เป็นผักบุ้งนะครับ ก็ผมก็จะพยายามหั่นให้ชิ้นเล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเคยเจอเหตุการณ์เบียดผักติดคอเหมือนกันนะครับ แล้วก็วางให้เขาทานได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของแสงและไฟนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะเลี้ยงเป็นแดดธรรมชาตินะครับ แต่ก็จะมีบางช่วงที่ผมต้องใช้ไฟนะครับ สำหรับแดดธรรมชาตินะครับ ผมจะให้น้องๆโดนแดดตั้งแต่ แปดโมงจนไปถึงประมาณ สี่โมงนะครับ โดยพื้นที่ที่ผมวางกล่องเนี่ยก็จะเป็นที่ที่มีหลังคาอยู่นะครับ แล้วก็เขาจะโดนแดดแค่ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับ ช่วงกลางวันจะไม่โดนจังๆ แต่ก็จะโดนไอของแดดบ้างนะครับ ส่วนสำหรับไฟผมจะใช้ในกรณีในวันที่ฝนตกนะครับ ก็วันไหนที่ให้อาหารน้องๆเข้าไปแล้ว แล้วก็มีฝนตกหนักนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นผมจะเอาน้องๆไปกกไฟนะครับ โดยไฟที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นไฟหลอด แปดสิบ วัตต์นะครับ Full Spectrum แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เลี้ยงเป็น indoor นะครับ ผมแนะนำว่าควรมีหลอด ยู วี บี เพิ่มอีกสักหลอดหนึ่งนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเกี่ยวกับกระดูกของน้องๆนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการเลี้ยงเบียร์ดราก้อนเบื้องต้นนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับ ก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามหรือว่า inbox มาทางเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ